หายหน้าไปเป็นแม่ลูกสามดูเปลี่ยนไปมาก ชีวิตล่าสุดกุญแจซอล อดีตนางเอกดัง หลังแต่งสามีตัดขาดพ่อแท้ๆ ล่าสุดเป็นแบบนี้แล้ว กุญแจซอล อดีตนางเอกดัง ภาพล่าสุดยังสวยเป๊ะ แม้ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสาม งานนี้แฟนๆที่ติดตามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ โอดคิดถึงกันเพียบ รวมถึงชมในความสวยเปล่งปลั่งของแม่ด้วย เช่น สวย เด็กๆโตไวมาก น่ารัก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยทีเดียว สำหรับครอบครัวของอดีตนางเอกสาวสวย กุญแจซอลป่านทอทองบุญทอง กับสามีนักบิน ที่ตอนนี้เธอได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง เพื่อไปทำหน้าที่ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ตอนนี้เธอก็ได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสาม ทุ่มเททั้งเวลา ทั้งกายและใจ ดูแลลูกๆอย่างเต็มที่ กุญแจซอลอดีตนางเอกดัง ภาพล่าสุดยังสวยเป๊ะ แม้จะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว ล่าสุดกุญแจซอลได้ออกมาอัปเดตภาพตัวเองอีกครั้ง บนอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพเซลฟี่ของเธอเองที่สวยฉ่ำเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสามแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังคงดูแลตัวเองได้ดีมากๆ และในภาพถัดมาเป็นภาพครอบครัวที่พาเด็กๆกับคุณสามีไปทานข้าวนอกบ้านด้วยกัน งานนี้แฟนๆที่ติดตามต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ โอดคิดถึงกันเพียบ รวมถึงชมในความสวยเปล่งปลั่งของแม่ด้วย เช่น สวย เด็กๆโตไวมาก น่ารัก จะสวยขนาดไหนนั้น อย่ารอช้า ตามไปชมภาพกันเลยค่ะ